เวลาไปทำบุญให้อธิษฐานแบบนี้คำสอนของหลวงปู่ดู่คนส่วนใหญ่เวลาทำบุญมักอธิษฐานว่าขอให้รวยขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้ได้ยศตำแหน่งและอื่นๆแต่ที่จริงแล้วคำอธิษฐานที่ง่ายสั้นครบวงจรเป็นประโยชน์ครบถ้วนมากกว่าหลวงปู่ดู่เคยสอนไว้ว่าเวลาทำบุญให้อธิษฐานสั้นๆไปเลยว่าขอให้ประสบแต่ความดีปราศจากความทุกข์เพราะคำว่าความดีนั้นรวมครบหมดทั้งรวยสุขภาพดีมียศตำแหน่งมีคนรักเมตตาและอื่นๆส่วนปราศจากความทุกข์ก็ตัดสิ่งไม่ดีหมดทุกอย่างไม่มีทุกข์ไม่มีโรคภัยไม่มีอุปสรรคไม่มีศัตรูและอื่นๆที่สำคัญคือการพบแต่ความดีนั้นสำคัญมากเพราะแม้เราจะขอพรจนร่ำรวยจริงแต่ไม่ดีเงินนั้นเราอาจจะเอาไปเล่นพนันไปซื้อยาบ้าสุดท้ายก็พาไปนรกแม้จะมียศอำนาจแต่ปราศจากความดีก็อาจจะเอาตำแหน่งไปข่มเหงคนอื่นคดโกงประเทศชาติก็มีนรกเป็นที่ไปแม้จะมีแต่ใครๆก็รักเมตตาแต่หากเราไม่ดีเราก็อาจกลายเป็นคนเจ้าชู้หลอกคนนี้ให้รักคนนั้นให้หลงสุดท้ายก็ทะเลาะตบตีกันแล้วไปนรกกันทั้งหมู่การขอให้พบแต่ความดีจึงถือเป็นพรอันสำคัญที่สุดเพราะผู้ที่ทำความดีต้องมีปัญญาพอที่จะรู้ว่าความดีมีประโยชน์เช่นใดดังนั้นเมื่อมีปัญญาแม้จะเกิดมาจนก็ใช้ปัญญาหาเงินจนรวยได้แม้จะเกิดมาต่ำต้อยก็ใช้ปัญญาทำงานหายศตำแหน่งมาได้ไม่ยากแม้เกิดมาไม่มีใครรักแต่หากมีปัญญารู้จักพูดจาใครๆก็หันมารักที่สำคัญคือเมื่อมีปัญญาก็รู้ว่าความชั่วไม่มีประโยชน์ไม่ควรทำความดีมีแต่ประโยชน์และควรทำดังนั้นจึงเป็นผู้ที่มีความสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้ามีแต่สุคติเป็นที่ไปนรกไม่ได้ไปเยี่ยมเยียนใครอยู่ใกล้ก็จะมีความสุขการทำบุญคือการเป็นผู้ให้ให้ความรักให้ความรู้ให้ความสนใจให้อภัยทานให้โอกาสให้น้ำจิตน้ำใจแก่ผู้อื่นให้สิ่งที่มีแม้กระทั่งให้เวลาแก่ตนเองและครอบครัวหลายๆคนยังเข้าใจผิดกันอีกว่าการทำบุญคือการไปวัดถวายสังฆทานเพียงอย่างเดียวก็เลยไม่ค่อยมีเวลาที่จะไปทำบุญกันฉะนั้นแล้ววันนี้เราจะมีวิธีทำบุญง่ายๆโดยไม่ต้องไปวัดมาดูว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างเหมาะกับคนไม่มีเวลาไปทำบุญแล้วก็ได้บุญเช่นกัน สิบหก วิธีเพิ่มบุญให้ตัวเองไม่ต้องไปวัดก็ทำบุญได้ทำได้ทุกที่ทุกเวลา หนึ่ง สวดมนต์วันละบทมันสร้างสมาธิให้ตนเองให้พระธรรมช่วยไขกลาจิตใจให้บริสุทธิ์มากขึ้นอาจจะเป็นบทสวดมนต์ง่ายๆเช่นการแผ่เมตตาหรืออิติปิโสแต่หากมีเวลาหน่อยก็สวดพระคาถาชินบัญชรหนึ่งจบก็จะดี สอง ดูแลพ่อแม่ที่อยู่ในบ้านให้ท่านมีความสุขพ่อแม่คือพระประจำบ้านจงอย่าทำให้ท่านเป็นทุกข์ใจหรือหากมีโอกาสทำดีก็ควรหมั่นทำอาจจะพาไปเที่ยวซื้อของมาฝากท่านเพียงเท่านี้ก็จะเป็นการทำบุญที่ดีมากแล้ว สาม ตักบาตรตอนเช้าก่อนที่จะไปทำงานตื่นเช้าขึ้นอีกสักนิดรู้จักการให้มากกว่าการรับชีวิตของคุณจะมีความสุขมากกว่าเดิมเยอะเลย สี่ ไม่กินเนื้อสัตว์สักหนึ่งวันในสัปดาห์จะได้ทั้งบุญและสุขภาพที่ดีในเวลาเดียวกัน ห้า ถวายน้ำเปล่าหนึ่งแก้วหรืออาหารคาวหวานให้พระพุทธรูปที่บ้านเพราะพระพุทธรูปประจำบ้านเป็นสิ่งที่ช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในบ้านหก นั่งสมาธิอย่างน้อยห้านาทีเพียงวันละห้านาทีอยู่กับตัวเองด้วยการนั่งสมาธิบ้างไม่เสียเวลาเท่าไหร่หรอก เจ็ด เมื่อทราบว่าใครเดือดร้อนเรื่องใดๆก็ให้ช่วยเหลือด้วยความเต็มใจให้ทำตามกำลังและความสามารถของเราที่เราพอทำได้และเราต้องไม่ลำบากด้วยนะเช่นช่วยคนแก่ให้ข้ามถนนให้เงินคนที่ไม่มีเงินกินข้าวอย่างนี้เป็นต้นแปด พูดคุยหรือสั่งสอนเรื่องธรรมะและเปลี่ยนความรู้เรื่องพระธรรมแก่กันจะช่วยให้รอบรู้มากขึ้น เก้า ทำบุญกับพระสงฆ์ที่พบระหว่างการเดินทางเช่นเมื่อพบเจอพระสงฆ์ยืนรอรถอยู่ที่ป้ายรถเมล์ก็อาจจะไปบอกท่านว่าเราต้องการทำบุญเนื่องจากไม่มีเวลาจะไปวัดอาจจะขอขับรถไปส่งท่านณจุดหมายหรืออาจถวายผ้าไตรผ้าจีวรก็ได้สิบ จานชามกินเสร็จแล้วก็ควรล้างหรือหากไม่มีเวลาอย่างน้อยที่สุดก็ควรล้างเอาเศษอาหารออกให้หมดเพราะไม่งั้นมดจะเดินมาขึ้นบนเศษอาหารทำให้เวลาล้างต้องราดน้ำไปที่มดกลายเป็นการฆ่าสัตว์แบบไม่ได้ตั้งใจสิบเอ็ด ให้คำแนะนำดีๆกับผู้ที่มีความทุกข์และเดินเข้ามาขอคำแนะนำจากเราคำแนะนำของเราจะต้องไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนด้วยเช่นกันสิบสอง ช่วยคนที่เขาเอาของมาขายกับเราตรงนี้ยกเว้นลอตเตอรี่นะซึ่งการทำบุญตรงนี้เราจะต้องไม่หวังผลตอบแทนใดๆทั้งนั้นสิบสาม ดูแลสัตว์เลี้ยงที่บ้านเป็นอย่างดีอาบน้ำดูแลจานใส่อาหารให้สะอาดหมั่นพูดคุยคอยสังเกตว่าเขาชอบหรือรักอะไรก็ให้เขาไปในโอกาสพิเศษก็มอบของให้เขาด้วยเช่นกันหรืออย่าคิดเพียงแค่เขาเป็นแค่สัตว์เลี้ยงสิบสี่ ถือศีลห้า ข้อหนึ่ง ตั้งใจงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ ข้อสอง ตั้งใจงดเว้นจากการลักขโมย ข้อสาม ตั้งใจงดเว้นจากการประพฤติผิดในกามข้อสี่ ตั้งใจงดเว้นจากการพูดเท็จพูดคำหยาบ ข้อที่ห้า ตั้งใจงดเว้นจากการดื่มสุรา สิบห้า สิ่งของที่ตนเองไม่ใช้ก็ให้คนอื่นไปใช้เป็นประโยชน์ เช่น หนังสือเสื้อผ้าที่ไม่ใช้แล้วลองแบ่งปันให้คนอื่นบ้างสิบหก ให้อภัยในสิ่งที่เขาว่าเรา ไม่ว่าจะเรื่องไหนการให้ทานแม้จะมากถึงร้อยครั้ง ก็ยังได้บุญน้อยกว่าการให้อภัยทาน แม้จะให้เพียงครั้งเดียว แต่การให้อภัยทานก็คือการไม่ผูกโกรธ ไม่จองเวร ไม่พยาบาทคิดร้ายต่อคนอื่น ซึ่งได้บุญกุศลสูงมากในฝ่ายทานคนไม่มีเวลาหรือมีเวลาน้อยก็สามารถทำบุญตามทั้งสิบหกข้อได้ เพียงเท่านี้คุณก็จะได้บุญที่ยิ่งใหญ่แล้ว ไม่ต้องรอไปทำที่วัดอย่างเดียวและนี่คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าฟังแล้วมีประโยชน์โปรดส่งต่อเพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวง อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับฟังเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ